T-50TH Thai ก็ได้ใช้งานในสงครามปะทะกับเขมรไปเรียบร้อยแล้ว ก็มีบทบาทอยู่ไม่ใช่น้อย แต่รู้หรือไม่ว่าทางไทยนี่ยังมีโครงการจัดหาเครื่องบิน T-50TH ตามสมุดปกขาวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่อีก สอง เครื่อง แต่ในขณะนี้ไม่ปรากฏชัดว่าจะดำเนินโครงการจัดหาอีก สอง เครื่องหรือไม่ สำหรับเครื่องบิน T-50 และ เอฟ เอ ห้าสิบ ในภูมิภาคอาเซียน ขณะนี้ฟิลิปปินส์มีใช้งานอยู่ สิบเอ็ด ลำ และกำลังสั่งซื้อ เอฟ เอ ห้าสิบ บล็อก เจ็ดสิบ อีกหนึ่งฝูงบินจำนวน สิบสอง ลำ ส่วนมาเลเซีย จัดหาเครื่องบิน เอฟ เอ ห้าสิบ บล็อก เจ็ดสิบ จำนวน สิบแปด ลำ และจะสั่งเพิ่มเติมอีก สิบแปด ลำ